แล้ววันนี้ห้องข่าวบันเทิงของเราสดชื่นสดใสเพราะเธอมาเปล่งปลั่งเหลือเกินนะฮะ นักแสดงมากความสามารถคนนี้จะเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงมาพูดคุยกับเราด้วยนะครับต้อนรับพี่ใหม่สุคนธวาครับ
สวัสดี
น้อง
สวัสดี
ค่ะ
ใหม่
ครับ
สวัสดีค่ะ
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 ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณแม่เป็นคุณแม่แล้ว
ใช่เลยครับ
เป็นคุณแม่แล้วค่ะ
นะ
ณวันนี้ก็ประมาณ
เออ
สี่ เดือนกับ สาม วัน
สี่โอ
อ๋อ้โหเร็วนะครับ
สี่เดือนกับสามวันก็รวดเร็วนะ
ค่ะ
เออ
แสดงว่าที่ผ่านมานั่นคือ คุณผู้ชมคะออกตัวนะ น้องใหม่ไม่ได้โกหกนะ แต่
<laughs>
เออ
เป็นเรื่องของมูเตลูเป็นเรื่องของความ
ถือ
<laughs>
เชื่อนะคะ
เป็นความเชื่อไง
ถือเคล็ดถือเคล็ดค่ะ
ถือเคล็ดถือเคล็ด
อืม
ก็จริงๆไม่ได้แบบอยากปิดบังอะไรยังไงแต่ว่าก็รู้สึกว่าเออเอาที่แบบเราสบายใจดีกว่า
เนี่ย อืมอืมอืม
แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็แบบเหมือนแบบว่าได้กลิ่นบ้าง
เออ
ได้กลิ่นว่าเออใหม่น่าจะท้องแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ก็พยายามเปลี่ยนเรื่องไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <laughs>
ตอนที่ทำงานพิธีกรคู่กับพี่อาร์มอ่ะตอน
อืม
ครับ
นั้นก็เริ่มเริ่ม
ตอนนั้นสามสี่เดือนเหมือนกันเนาะ
อืม
ตอนนั้นก็แบบเริ่มเริ่มแรกๆอะไร
เออ จังหวะนั้นนะครับ
เริ่มเริ่มแรกๆแต่มันก็ยังไม่
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ออกอาการตอนนี้เป็นไงคะมีอกมีอักมีอะไรไหม
โอ้โหสุดยอด
เออ
โอ้ยังไงคะ
ค่ะ คือแบบว่าตอนนี้ก็แบบเบื่ออาหารมากแล้วก็เป็นคน
อืม
อ๋อ
ที่แบบว่าทานยากจาก
พี่กำลังจะทักน้องใหม่ว่าน้องใหม่ดูผอมลง
อืม ใช่
ผอมลงไปเจ็ดโล
โอ
โอ้้
ผอมลงไปเจ็ดโล ทานอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ แล้วก็แบบว่ากับข้าวที่เราชอบอาหารที่เราชอบเนี่ยก็คือไม่แตะเลย
ฮะ
ครับ
แล้วก็อาเจียนทุกวัน อาเจียนจนแบบว่าเหมือนแบบมีเลือดผสมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวียนหัวมึนหัวอะไรอย่างเงี้ย
โห
ไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องดูแลเบบี
ใช่
ใช่
นะ
ค่ะตอนนี้ก็พยายามค่ะคุณพ่อก็พยายามแบบว่า
แล้วอย่างนี้ ครับ
คุณพ่อหมายถึงสามีนะ
<laughs>
<laughs> สามีก็พยายามขุนให้กิน
<laughs>
อืม
น้ำกินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกอย่างเพื่อ
อืม
ในเรื่องร่างกายเนาะ
ให้แบบว่าเราสุขภาพแข็งแรง
ใช
ให้ healthy ที่สุดนะ
่
ใช
ฮะ
่
อืม
แล้วมีการประคบประหงมในแง่อื่นไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พาไปไหว้พระไหว้พระ
โอ้โห อันนี้สายแบบว่ามาทางนี้อยู่แล้วก็เราไปทำบุญกันบ่อยมากค่ะก็
ค่ะ
ครับ
พยายามทำบุญกับสิ่งที่แบบว่าเราถนัดเราชอบก็ไปปล่อยวัวท้อง
อ๋
อืม
ปล่อยปลาดุก
อ
ปล่อยปลาที่เราท้องที่เขาท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
พยายามทำบุญกับสิ่งที่แบบท้องๆอยู่
อ่
แต่
อื
า
ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวเฉยๆ
ม
ไม่ได้บอกว่ามีใครบอก
ค่ะ
แล้ว
อืม
ครับ
ก็บุญทุกบุญที่เราทำถึงจะไม่ได้เป็นบุญเกี่ยวกับเรื่องท้องอะไรเงี้ย เราก็ทำอยู่แล้วด้วยเพื่อแบบว่าความสบายใจ อย่างวัวตัวเมื่อกี้ที่เห็นก็คือว่าเป็นวัวท้องอยู่ด้วย
ค่ะ
ซึ่งท้อง
อ๋อ
อ๋อ
ตอนที่อายุครรภ์เนี่ยเท่ากันคือสี่เดือน
อ๋
โอ
แล้วเราก็จะคลอดพ้ร้อมกันด้วยชื่อ้แม่บุญหลาย
อ โอ อืม
กับลูกบุญล้น
อุ
โอ้ยน่ารัก๊จัง
ย
ใช่ค่ะ เป็นวัวที่แบบว่าเขากำลังจะเข้าจากโรงโรงฆ่าสัตว์โรงเชือด
อืม เอ่อแม่บุญ
อ๋อ
เลย
หลายกับน้องบุญ
กับลูกบุญล้น
ลูกบุญล้น
กับลูกบุญล้นแล้วของเราล่ะของเราล่ะตั้งชื่อไว้บ้าง
คลอดพร้อมกัน
มีชื่อหรือยัง
ยัง
ตั้งแล้วแต่ว่าเดี๋ยวขออุบไว้ก่อน
เอ่ย
เพราะว่ายังไม่ทราบเพศ เพราะว่า
ครับ
เออใช่ใช่
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เออเนาะ
อืม
จะทราบเพศค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ทราบก็เลยแบบกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวพอตั้งไปแล้วเปลี่ยนแต่ว่าเชื่อว่าชื่อที่ใหม่เลือกไปทุกคนแบบต้องตกใจ
อ๋อ
เหรอ
อ่า
โอ้ยอยากรู้เลยอ่ะอ่ะรออาทิตย์หนึ่งให้ให้ชัดเจนเรื่องเพศก่อน
โอ้ อ๋อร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 อ งั้นถ้าเกิดว่าได้เรื่องเพศของน้องแล้วตั้งชื่อแล้ว มาบอกกันอีกนะ
อย่าลืมมาอัปเดต
อื
ได้ค่ะได้เลย
นะครับ
ม
แต่ว่าช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมีตัวช่วยสิครับพี่ใหม่
อือๆ ๆ
ก็ต้องบอกว่าดูแลสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษคือไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้หรืออะไรยังไงก็ตาม
ค่ะ อืม
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ใหม่ทานตั้งแต่ก่อนที่ใหม่จะท้องอยู่แล้ว
อา
อืม
ตัวนี้ตอนแรกๆคือใหม่แบบเป็นโรคปวดทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะปวดหลังปวดขาปวดเข่าปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราแทบจะเดินไม่ไหวอย่าง
อือ ๆ ค่ะ
อืม
สมมติว่าเป็นพิธีกรคู่กับพี่อาร์มเงี้ย
ยืนหนักเลยนะ
ครับ
ยืนแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมง
ใช่ ตอนนั้น
เออ
อะแล้วใส่ส้นสูงนานๆมันก็
อยู่กันยาวเลย
อืม
ปวดมากค่ะจนทำให้เราแบบต้องหาตัวช่วยก็เลยมีตัวช่วยดีๆอย่างคอลลาจิคอลลาเจน
อืม ค่ะ
อืม
ตัวนี้เราทานมาก่อนหน้านี้แต่ว่าต้องย้ำว่าตอนนี้ขณะตั้งครรภ์เราหยุดทานนะคะเพราะว่า
อืม อืม
ครับ
คนที่มีครรภ์เนี่ยทานไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าพอเราทานทานไปสักพักหนึ่งอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอะดีขึ้น
ครับ
เออ
เริ่มแบบปวดน้อยลงหาคุณหมอน้อยลงแต่เราก็ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ทานอาหารให้มันครบห้าหมู่ด้วย
อืม
จนเราร่างกายดีขึ้นสุดท้ายแล้วอะค่ะมาส่งต่อให้คุณพ่อ
อ๋อ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนแรกๆค่ะใหม่อะกับพี่เชนธนาหรือว่าเสี่ยเชนอามาโดอะอยู่หมู่บ้านเดียวกันอยู่หมู่
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
บ้านเดียวกันแล้วเจอพ่อของพี่เชน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งห่างกันสามหลัง
อือ ๆ
อืม
ก็เลยเห็นว่าคุณพ่อพี่เชนเนี่ยวิ่งออกกำลังกาย
อืม
คือเราตกใจอ่ะคือสภาพคือแกขอโทษนะคะอายุประมาณเจ็ดสิบแต่ว่าไม่น่าจะวิ่งได้คล่องแคล่วขนาดนั้น
เออๆ เออ
วิ่งเลยเหรอครับ?
เราก็โอ้โหทั้งวิ่งทั้งจ็อกกิ้งทั้งแบบว่าซิทอัพทั้ง
โอ้โฮ
โอ้โฮ
วิดพื้นทั้ง squat ทำทุกอย่างหมด
คือเหมือนคนหนุ่มเลย <chuckles>
อืม
จนเรารู้สึกว่าเราอยากให้คุณพ่อเป็นแบบนี้บ้างจังคุณพ่อใหม่อายุเจ็ดสิบสอง
อืม จ้ะ อ้อ
แกเคยล้มแล้วแกก็แบบว่าปวดร่างกายแกเคยนอนนิ่งเกือบเป็นผักเป็นปลาค่ะ
อ้อ ครับ
อ๋อ
แล้วแกก็แบบปวดกระดูกต่างๆก็เลยปรึกษาพี่เชนว่าทำยังไงดีล่ะให้คุณพ่อวิ่งได้แบบเนี้ย
อืม อือ ๆ
ให้คุณพ่อ
เออ
เออ
วิ่งลู่ได้ให้คุณพ่อแบบซิทอัพได้พี่เชนก็เลยบอกว่าก็พี่ใหม่ก็เอาตัวที่พี่ใหม่ทานสิคอลลาจิคอลลาเจนนะให้คุณพ่อทานใหม่ก็เลยบอกอ้าวใหม่ก็นึกว่าใหม่ทานได้แค่คนเดียวนึกว่าวัยรุ่น
อืม
เออ
อ๋อ
ทานได้แต่เพิ่งรู้ว่าให้คุณพ่อทานได้ด้วยเหรอก็เลย
ครับ
อ๋อ
ส่งต่อคุณพ่อ
ค่ะ
ปรากฏว่าให้คุณพ่อทานนะคะคุณพ่อเขาก็รู้สึกว่าคุณพ่อเนี่ยคือเหมือนสุขภาพแบบสดชื่นมากขึ้นแ
สดชื่นขึ้น
อา
ต่ว่าคุณพ่อเขาก็พยายามออกกำลังกายด้วยนะคะกินอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยแล้วก็พยายามดูแลตัวเองซึ่งอันเนี้ยเป็นรูปที่คุณพ่อจากปกตินอนเกือบติดเตียงแล้วคุณพ่อก็ขี่จักรยานได้แล้วคุณพ่อก็ทานอาหารได้ซึ่งต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
โอ้ครับ
อาหารที่ระวังอยู่แบบเนี้ยคอลลาจิคอลลาเจนน่ะสามารถใส่ได้กับอาหารทุกๆอาหารไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะผัดหรือจะต้มก็ตามหรือ
โอ้โฮ ครับ
อ้อ
ว่าจะเป็นกับเครื่องดื่มต่างๆ
ค่ะ
และพี่ตุ๊กกี้กับพี่อาร์มสังเกตไหมนี่คือ
นี่ไปเที่ยวอะ
คือไปญี่ปุ่นแล้วคุณพ่อไปลานสกีไปเล่นสกี
ครับ
เอ
ได้
เล่นสกี
คุณ
อ
โอ้โฮ
พ่อถ่ายรูปแบบแบบชนิดที่ว่าวัยรุ่นญี่ปุ่นมองแล้วไปขอถ่ายรูปกับคุณพ่อ
<chuckles>
โอ
คุณ
ดูแข็ง
้
พ่ออ่ะดูสิคะยกแขนยกืขา
แรง อ ม
เมื่อกี้มีภาพหนึ่งที่คุณพ่อย่อเข่าถ่าย
คุณพ่อ
โอ
คุณพ่อ้ย่อเข่าแล้วทำท่าเหมือนเป็นนินจาซึ่ง
อะอันนี้ ส Amazing มาก เออ
ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อายเลยเราดีใจมากที่วันนี้คุณพ่อเราเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งซึ่งย้ำว่าคุณพ่อใหม่อายุเจ็ดสิบสองแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วทุกอย่างอ่ะเขากลายเป็นวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นใจหรือว่าร่างกายก็ตามเอาเป็น
ค่ะ
ครับ
ว่าเดี๋ยวใหม่ลองให้ดูก่อนนะว่าสิ่งที่ใหม่ชอบตัวคอลลาจิคอลลาเจนอ่ะเพราะว่าอะไรตั้งแต่ตอนที่ใหม่ทานเองอยู่แล้วเราก็ให้คุณพ่อทานอย่างใหม่ทานเนี่ยนะคะใหม่จะทานใส่กับน้ำเปล่า
อืม
ครับ
อืม
หนึ่งแก้วให้คุณพ่อทานอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็ใส่คอลลาจิคอลลาเจนไปหนึ่งแก้วค่ะ
อืม
แล้วก็ คนแค่แป๊บเดียว อยากจะบอกว่าคอลลาจิคอลลาเจนเป็นไตรเปปไทด์ซึ่งหมายความว่าคือสามารถละลายน้ำได้เร็วมาก เพราะว่าอณูเล็กค่ะ
อืม
ครับ
อ๋อ
แล้วเป็นคอลลาเจนจากญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งไม่ถึงหนึ่งนาที เดี๋ยวคอลลาเจนจะค่อนข้างละลายหายไปและใสมาก แล้วแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนคอลลาเจนหรือว่าน้ำเปล่า เดี๋ยวลองดูนะคะ
อ๋อ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าได้รับการประกันจากคออว่าไม่มีสี
อืม
ไม่มีกลิ่น
อืม
อืม
ครับ
ไม่เหม็นคาว ไม่ใส่น้ำตาล ไม่อ้วน เคยไหมที่บอกว่าทานคอลลาเจนตัวอื่นแล้วรู้สึกว่าเราแบบว่าสุขภาพดีขึ้นนะ แต่อ้วนนะ แต่บวมนะ
อา
เอ
ๆ ๆ ๆ ๆ
แต่ว่าตัวเนี้ยไม่อ้วนไม่บวมไม่ใส่น้ำตาล
อ
แล้วก็ไม่เหม็นคาวเลยเดี๋ยวดูนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ใหม่รู้สึกว่าคุณพ่อใหม่
ครับ
happy คืออีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
คุณพ่อได้ในเรื่องของผม
อ๋อ
อ๋อ เหรอครับ
แล้วก็เล็บคือมันเป็นแบบว่าไตรเปปไทด์แล้วก็เป็น type two อะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตัวอื่นเราไม่พูดถึงนะ ตัวอื่นเขาก็ดีแหละ แต่ว่าอันนี้ใหม่รู้สึกว่ามันถูกใจแล้วก็โดนกับคุณพ่อมากกว่าคือคุณพ่อเนี่ยได้ในเรื่องผม
อืม
คือผมแกไม่ร่วง
เออ
ครับ
คุณพ่อได้ในเรื่องของเล็บที่แข็งแรง
อืม
คุณพ่อได้ในเรื่องของกระดูกที่สามารถแบบว่า
เออจริง นี่ดูสิ ขยับได้
สามารถขยับได้ไม่ปวด
เนี่ยเจ็ดสิบ
เออ
ไม่เสียดสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองอืม
ครับ
สามารถแบบว่าเล่นเครื่องออกกำลังกายได้ซึ่งตอนแรกอ่ะก็ถามเหมือนกันว่าทำไมคุณพ่อแบบว่าก่อนหน้านี้ถึงเป็นคุณหมอบอกว่ามันมีการเสียดสีของกระดูก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งกระดูกปกติของเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงช่องว่างปกติมันจะเป็นคอลลาเจนแต่ถ้า
อือ ๆ
อา
หากว่าอายุมากๆขึ้นคอลลาเจนหายไป
มันจะหายไป
มันก็ติดกันแล้วมันก็เสียดสีมันก็เจ็บ
เสียดสีเสียดสีอืม
เจ็บไง
คุณพ่อก็เลย
เจ็บ
อืม
เจ็บขึ้นมาค่ะ มันเป็นการแบบว่าเสียดสีที่ทำให้เรารู้สึกว่าปวดมาก แต่ถ้าหากว่าใครอยากให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงแบบนี้
ๆอ้อ
วันนี้เรามีราคาพิเศษมาให้คุณผู้ชม
อืม
นี่ไง
ค่ะ
เนี่ยรอฟังเลย
วันนี้ไม่ได้มาขายนะ
รอเลย
แต่ว่ามาบอกต่อในสิ่งที่ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาเรียกว่าแข็งแรงมากขึ้นละกัน
กลับมามีชีวิตที่ดีอีก
อือๆๆ
จดเลยค่ะ
ครั้ง
และโทรมาเลย ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า ฟังดีๆ วันนี้คอลลาจิคอลลาเจนสองกระป๋องใหญ่
จ้ะ
วันนี้นะสองกระป๋องใหญ่เราจะแถมอีกสองกระป๋องใหญ่
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เท่ากับว่าวันนี้คุณได้สี่กระป๋องใหญ่
อืม
สี่กระป๋องใหญ่เนี่ยทานได้ประมาณแปดเดือนนะพี่ตุ๊กกี้
โอ้โฮจะ
ว้าว
กระป๋องนึงเนี่ยใช่
ปีหนึ่งเลยอะ
เกือบปี
คำนี้เลย
จะปีหนึ่งเลย
กระป๋องหนึ่งทานได้สองเดือน วันนี้ซื้อสองแถมสองเป็นสี่กระป๋องใหญ่ทานได้เกือบปี
ค่ะ
พูดได้ง่ายว่าแปดเดือนกว่า
ค่ะ
ครับ
วันนี้ปกติแล้วอะราคา หกพันสามร้อยหกสิบ บาท
ค่ะ
อืม
แต่ว่าวันนี้เราจะลดพิเศษเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โฮ
แต่ แต่อย่าเพิ่งโอ้โห
ยังไม่หมดเหรอครับเนี่ย
ยังไม่หมดค่ะพี่อาร์มพี่ตุ๊กกี้ค่ะวันนี้เราจะแถมเครื่องสไลด์ผักเครื่องสไลด์แบบว่าผลไม้ต่างๆไปอีกหนึ่งชิ้น
โอ้
โอ๊ย
ปกติเราไม่แถมนะคะ
มีอีก
อันนี้ก็แพงอยู่แล้ว
อืม
วันนี้เราแถมไปเลยหนึ่งชิ้นหนึ่งอัน สามารถสไลด์ผักสไลด์แบบว่าผลไม้อะไรต่างๆได้หมด มีมีดทุกอย่าง อันนี้คือใบมีดที่เราแถมไปให้
ค่ะ
ครับ
ข้างในของเราก็มีทุกอย่างค่ะ อ่า เดี๋ยวลองดู
โอ้โฮเหมาะสำหรับคุณแม่มากเลย
ใช่ค่ะ
เหมาะมาก ๆ ความไวความ
อ่า เป็นเครื่องปอกต่างๆนะคะ
คล่องแคล่ว นี่
แล้วก็เครื่องคั้นน้ำผลไม้ต่างๆ
เออ เฮ้ย ครบเลยนะเนี่ย
อืม
มีใบมีดทุกอย่าง อันนี้เราแถมให้เลยฟรีๆหนึ่งอัน
อืม
หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ที่ แอท ไซน์ อามาโด เก้าสิบเก้า เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า สองกระป๋องใหญ่ แถมสองกระป๋องใหญ่ พูดง่ายๆสี่กระป๋องใหญ่ทานได้แปดเดือนกว่า
อืม
หรือว่าเกือบปี
อืม
วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อุ๊ย
และยังจะแถมเครื่องสไลด์ผัก เครื่องสไลด์แบบผลไม้ต่างๆอีกหนึ่งชิ้น
ค่ะ อืม
ทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาเนี่ยราคาจริงๆแล้วอะเกือบ เจ็ดพัน
โอ้โฮวันนี้คือ
อืมครับ
เราไม่ต้องจ่าย เจ็ดพันเราจ่ายเพียงแค่
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ และจะบอกว่า
โอ้โห
โอ้โฮ
จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง จองสิทธิ์ก่อนได้
อืม
ถ้าสมมติว่าตอนนี้ยังไม่มีเงิน เราก็สามารถจองสิทธิ์ก่อนได้ว่าเออเดี๋ยวถ้าหากว่าเงินเดือนออกแล้ว
อืม
เราค่อยจ่ายนะ
จองสิทธิ์แล้วจำกัดสิทธิ์ไหม สมมุติว่าพี่ตุ๊กกี้จะได้ อยากได้สักสามเซตอย่างเงี้ยได้ไหม?
เออเออ
เอาเป็นว่าโทรมาให้ทันละกันจนกว่าจะหมดรายการนี้
อุ๊ย
อ๋อครับ
ให้ได้ทุกสายให้ได้ทุกสิทธิ์เลยค่ะ
แปลว่าไม่จำกัดสิทธิ์
ไม่จำกัดสิทธิ์
ไม่จำกัดสิทธิ์ และก็เป็นไงคะ?
ใสกิ๊กนะเหมือนน้ำ
นี่ไง พี่ตุ๊กกี้
ใสแล้ว
เปล่า
ค่ะ
ค่ะใสแล้วค่ะเป็นไงคะ?
อันนี้นี่คือว่าในสิ่งที่ทุกคนแบบแยกไม่ออกว่าตกลงคือคอลลาเจนหรือว่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่ากันแน่เออ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าในคอลลาเจนตัวนี้เนี่ยมีวิตามินซีผสมอยู่ด้วย ก็เลย
ว้
อืม
บำรุงในเรื่องของผิว
าว
แต่ว่าวันนี้นะคะสนใจนะคะในเรื่องของกระดูกและข้อเรื่องสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ อย่าปล่อยให้แกแบบว่ารู้สึกแย่ก่อนบางทีแกเกรงใจด้วยวันนี้คุณโทรสั่งให้เลยถ้ารักคุณพ่อคุณแม่ถ้าคุณมีความกตัญญู
เออ
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า สองกระป๋องใหญ่แถมสองกระป๋องใหญ่สี่กระป๋องใหญ่นี้ราคาเกือบ เจ็ดพันคุณจ่ายเพียงแค่สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อื้อหือ
ยังจะแถมเครื่องสไลด์ผักไปอีกหนึ่งชิ้นที่ ศูนย์ สองเจ็ด
ครบ
หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือว่า แอสไซได้ที่ Amado เก้าสิบเก้า นั่นเอง
นี
เพราะฉะนั้นต้องโทรเลยนะครั่บตอนนี้นะฮะขอบคุณมากเลยพี่ใหม่เอาเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณนะ
น่ารักมาก
แน่นอนค่
ครับ
ๆขอบคุณคุณแม่นะค
ะ
ขอบคุณว่าที่คุณ
ค่
ะ
แม่
ะ
<chuckles>
<laughs> หมดเวลาของห้องข่าวบันเทิงแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ